เอซี มิลานพบกับปิซ่าครับก่อนเริ่มเกมนี้ก็เป็นทางฝั่งของเจ้าถิ่น เอซี มิลานที่ต้องยิงถึง 2 สกอร์ด้วยกันนะครับผลงานของมิลานณขณะนี้ผลงานต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นเลยชนะถึง 4 เกมด้วยกัน แล้วก็เสมอเป็น 1 เกมครับลงสนามเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟิออเรนติน่าไปได้2-1 โดยที่มิลานตอนนี้ขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ7 นัดมี 16 คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆในช่วงนี้นะครับแล้วก็พวกเขาก็ดูจะมีความมั่นอกมั่นใจด้วยอีกต่างหากนะครับส่วนทางกระทางฝั่งของปีซ่านะครับ5 เกมหลังสุดในทุกรายการ พวกเขาไม่ชนะใครเลยเสมอ 2 แพ้ไป 3 เกมด้วยกันครับลงสนามเกมนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเวโรนามา0-0นะครับโดยที่ณขณะนี้ทางฝั่งของปีซ่าก็เป็นบ๊วยของลีกนะครับ7 นัดมีเพียงแค่ 3 คะแนนจากการเสมอ 3 นัดนะครับโดยที่ยังไม่ชนะใครในฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับในแง่ของ Head to Head คู่นี้นะครับก็เป็นมิลานที่ดีกว่าเจอกันเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นเมื่อปี 1991 นะครับก็เป็นมิลานที่สามารถเอาชนะได้ทั้งไปและกลับนะครับแม้ว่าทางฝั่งของมิลานนะครับจะชนะคู่แข่งในช่วงระยะหลังๆ อาจจะยิงไม่ค่อยขาดก็ตามแต่ต้องบอกว่าปิซ่าในฐานะของน้องใหม่นั้นผลงานค่อนข้างจะย่ำแย่เกมรับเสียง่ายเกมรุกก็ไม่มีทีเด็ดทีขาดที่มากพอนะครับดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่ AC มิลานครับคิดว่ามีดีพอที่จะยิงได้ 2 สกอร์ขั้นต่ำอย่างแน่นอนครับ